สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ Soccer Story อี พี นี้เรามาพูดถึงโครเอเชีย กับการที่พวกเขาก้าวขึ้นมาเป็นเทพฎีกาทีมใหม่ครับ อะไรที่ทำให้พวกเขาโคตรเขี้ยว สามารถเดินเกมไปถึงขั้นฎีกาได้ทุกครั้ง คลิปนี้เรามีคำตอบติดตามรับชมไปพร้อมกันกับพวกเราครับ ก่อนอื่นครับ เราต้องเข้าใจระบบการเล่นของโครเอเชียกันก่อนครับ โดยในช่วงแรกๆหลังได้รับเอกราชเนี่ยสำหรับโครเอเชียนั้นพวกเขาอาจกำลังแสวงหาแนวทางอยู่ก็เป็นได้ครับ อย่างการได้อันดับที่ สาม ในฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด คราวนั้นก็ถือว่าเล่นเกมรุกได้แบบสะเดาด้วยการบัญชาการของดาวอซูเคอร์ และสโวนิเมียโบมันครับสองยอดตำนานของทีม แต่เมื่อหมดรุ่นของพวกเขาไป โครเอเชียก็กลับมาตกต่ำและไปไม่ถึงจุดเดิมที่เคยทำได้ และต่อมาเมื่อถึงเจเนเรชันใหม่ โครเอเชียก็หันกลับมาเล่นแบบ park the bus ครับ ซึ่งถือว่าเป็นการลดระดับการเล่นของตนเองลงไปแบบทีมเกรด B เกรด C ในยุโรปก็ไม่ปานครับ และแน่นอนว่าทีมก็ยังทรงๆสุดๆ และไม่ได้มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน และเมื่อมาถึงยุคทองของสลาเวนมิลิชครับกุนซือหนุ่มเลือดใหม่ไฟแรง ที่มีความพยายามนำฟุตบอลแบบ pressing ที่วิ่งไล่บอลกันทั้งทีม เข้ามาติดตั้งให้กับโครเอเชียพร้อมกับการเข้าสู่ยุค Golden Generation ที่ทีมมีนักเตะที่เล่นเป็นตัวหลักในทีมลีกใหญ่ๆของยุโรปแทบทั้งสิ้น เช่นลูก้าโมดิช อีวานลาคิติช อีวานเปริซิส หรือแม้แต่มาริโอมาซูคิสครับ ที่คุ้นเคยกับการเล่นแบบ pressing เป็นอย่างดี ก็ทำให้เกิดผลงานอันน่าอภิรมย์ก่อนที่นิโคโควัชจะเข้ามารับช่วงต่อ และพาโครเอเชียทะยานขึ้นเป็นทีมผูกขาดโควต้าฟุตบอลทัวร์นาเมนต์ได้สำเร็จครับ แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายครับ เพราะถึงแม้ว่ากุนซือหนุ่มทั้งสองจะทำทีมได้ดีแค่ไหนก็ตาม แต่กลับไร้ซึ่งเสถียรภาพ เพราะทั้งฟุตบอลยูโร สองพันสิบสอง และฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ แม้ทีมจะบุกกดดันได้เยี่ยมยอดแต่ผลงานกลับไม่น่าพิสมัยสักเท่าไหร่ เรียกง่ายๆได้ว่าเล่นดีแต่ไม่มีแต้มครับ จนการมาถึงของสลัสโกดาลิสกุนซือวัยกลางคนสุด no name ขนาดแฟนบอลในประเทศยังเกาหัวแกรกๆ ถามว่าหมอนี่ใคร แม้เขาจะ low profile ครับ แต่เขาก็เข้ามาแล้วเปลี่ยนแปลงทีมจากหน้ามือเป็นหลังมือ สิ่งที่ดาลิชติดตั้งให้ลูกทีมคือวิธีการเล่นแบบเคี่ยวรากดิน หรือก็คือการเล่นแบบเหนียวแน่น ถ้าไม่ได้ก็อย่าให้เสีย ครองบอลเอาชัวร์มีช่องค่อยจ่าย ค่อยๆ direct ฟุตบอลและเอาบอลไปให้ถึงแดนหน้าโดยเร็ว ซึ่งนับตั้งแต่ฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด เป็นต้นมา โครเอเชียมีแนวทางการเล่นฟุตบอลแบบนี้ชัดเจนครับ เรียกได้ว่าแทบจะเป็น ดี เอ็น เอ ของชาติไปแล้วด้วยซ้ำ แต่มันก็เหมือนดาบสองคมครับ เพราะการที่เล่นด้วยแผนที่เคี่ยวรากดินแบบนี้ มันกลับเป็นการทำให้การคาดหวังในการทำประตูเป็นไปได้ยากขึ้นตามไปด้วย นั่นเพราะการไม่ผลีผลามบุก ไม่ขยันวิ่งไล่ และไม่ได้นำนักเตะเข้าไปป้วนเปี้ยนหน้าปากประตูคู่ต่อสู้มากเท่าที่ควร ทำให้โอกาสในการส่องตะข่ายก็ลดลงเป็นเงาตามตัว สวนทางกับการ play safe หน้าปากประตูตนเอง ที่จะการันตีได้เปราะหนึ่งว่า อย่างไรเสียนักเตะที่อยู่ในสนามซีกฝ่ายตน ก็มีจำนวนมากกว่าคู่ต่อสู้ ที่เติมเกมขึ้นมาบุกอย่างแน่นอน ดังนั้นแล้วโครเอเชียจึงจำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องมีทีเด็ดบางอย่างที่จะมาหักรบกลบหนี้และสิ่งที่ดีที่สุดแน่นอนว่าหนีไม่พ้นครับทีเด็ดจากบรรดาลูกตั้งเตะต่างๆรวมไปถึงการยิงจุดโทษตรงนี้ถือได้ว่าเป็นการแก้เรื่องน่าปวดหัวสำหรับพวกเขาที่เล่นดีแต่กลับไม่มีแต้มอย่างนั้นแล้วก็ขอสู้รากยาวยื้อไปจนถึงขั้นฎีกาให้รู้แล้วรู้รอดไปเลยและแน่นอนว่าโครเอเชียได้ตั้งธงไว้แล้วว่าในการต่อๆไปพวกเขาจะเล่นด้วยชุดวิธีคิดแบบนี้นั่นก็เป็นเหมือนการวางแนวคิดลงไปสู่นักเตะอย่างทั่วหน้าว่าต่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงใดๆก็ตามแต่สิ่งที่ปูมาตลอดยังคงเหมือนเดิมต่อให้จะโดนนำหรือต่อให้จะขึ้นนำพวกเขาก็จะยังคงยื้อไว้เช่นเดิมและจะไม่มีการแหกข้อแต่อย่างใดและนี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมการเข้ารอบในระบบแพ้คัดออกของพลพรรคตามหมากรุกถึงได้เหมือนกับการฉายหนังม้วนเดิมกับในฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด นั่นคือเสมอในเวลาต่อเวลาและชนะจุดโทษถึงอย่างนั้นครับด้วยวิถีทางเช่นนี้ก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่ตาเห็นในสนามเพียงอย่างเดียวฟุตบอลนอกจากจะขึ้นอยู่กับพลังกายการหักเหลี่ยมเฉือนคมของผู้เล่นในสนามหรือวัดกึ่งของโค้ชแต่ละคนแล้วพวกเราปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าเรื่องของ mentality หรือสภาพจิตใจก็สำคัญไม่แพ้กันการเล่นแบบเคี่ยวลากดินกล่าวเฉยๆเหมือนจะทำง่ายครับดูเหมือนจะใช้แค่ความอดทนความพยายามและสมาธิที่แรงกล้าหากแต่การลงมือทำจริงๆแล้วถือว่ายากมากเพราะหลักของระบบนี้เป็นเรื่องที่ต้องทำให้คู่ต่อสู้รู้สึกถึงความเหนือกว่าบางอย่างซึ่งขัดกับหลักการเล่นฟุตบอลเพื่อชัยชนะแบบที่เข้าใจกันหรือก็คือนักเตะโครเอเชียต้องข่มจิตข่มใจข่มกิเลสตัณหาไว้กว่าหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีครับเพื่อที่จะหลอกล่อให้คู่ต่อสู้ชะล่าใจหรือตายใจแม้จะไม่ได้แสดงออกมาในสนามก็ตามหากแต่ลึกๆในใจของคู่แข่งย่อมจะเกิดความคิดไปเองในทางที่ว่าข้าเหนือกว่าข้าเจ๋งกว่าข้าชนะได้ไม่ยากแบบนี้ก็อาจเป็นไปได้ครับอย่างในเกมที่ลงปะทะกับญี่ปุ่นในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายคือตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดในครึ่งแรกญี่ปุ่นที่ได้ใจจากการพลิกชนะเยอรมนีกับสเปนมาแล้วบุกแบบเต็มสตรีมครับพวกเขาบุกจนได้ประตูขึ้นนำและยังคงบุกอย่างต่อเนื่องเพื่อทำประตูเพิ่มให้ได้ในเวลานั้นมันดูเหมือนว่าโครเอเชียเพลี่ยงพล้ำและตกอยู่ในเกมของพลพรรคซามูไรบลูไปเต็มกระบุงครับแต่เมื่อเวลาผ่านไปไม่ว่าญี่ปุ่นจะเดินเกมบุกอย่างไรแต่พวกเขาก็ทำประตูเพิ่มไม่ได้ขณะที่โครเอเชียก็ยังคงเล่นแบบเดิมแต่เริ่มมีจังหวะเสียวๆมากยิ่งขึ้นนั่นหมายความว่าญี่ปุ่นกำลังจะ drop ลงไปเรื่อยๆสวนทางกับโครเอเชีย สถานการณ์เช่นนี้จะเริ่มบ่อนทำลายความมั่นใจของญี่ปุ่นลงเรื่อยๆครับจากที่คิดว่าตนนั้นเหนือกว่าก็เริ่มที่จะผิดไปจากความเป็นจริงมากขึ้นจนท้ายที่สุดก็มาเสียประตูตีเสมอไปแบบง่ายๆจากลูกโหม่งที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรจนท้ายที่สุดญี่ปุ่นก็ตกอยู่ภายใต้เกมของโครเอเชียอย่างเต็มตัวจนแทบจะขยับเขยื้อนอะไรไม่ได้และท้ายที่สุดเมื่อถึงช่วงเวลาฎีกาก็ถือว่าเข้าทางโครเอเชียเพราะสิ่งที่พวกเขาพยายามกระทำใส่ญี่ปุ่นมาตลอดหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีมาผลิดอกออกผลพอดีจากที่ใหญ่คับฟ้าก็หดลงมาเหลือแค่ไม่กี่นิ้วได้และผลลัพธ์ก็คือโครเอเชียเก็บตัวแทนจากเอเชียตะวันออกเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายไปตามระเบียบหรือแม้แต่เกมกับบราซิลในรอบแปดทีมสุดท้ายก็ออกมาในลักษณะที่ไม่แตกต่างไปจากญี่ปุ่นแต่ต่างตรงที่บราซิลนั้นย่อมคิดว่าตนเองใหญ่จากประวัติศาสตร์ฟุตบอลที่ผ่านมาเป็นทุนเดิมอยู่แล้วแถมยังเป็นเต็งหนึ่งก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์ดังนั้นจึงไม่แปลกครับที่เกมนี้โครเอเชียต้องลงสนามแบบเจียมตัวเจียมตน คำว่ายิ่งตัวใหญ่ยิ่งล้มดัง เป็นสำนวนที่ใช้อธิบายเกมที่บราซิลปะทะโครเอเชียได้เป็นอย่างดีครับ เพราะแม้จะยื้อมาได้จนถึงช่วงต่อเวลา และความเหนือกว่าทั้งเกมของบราซิลก็ส่งให้เนย์มาร์ยิงประตูขึ้นนำไปก่อนในครึ่งทางของช่วงต่อเวลาพิเศษ แต่เพราะความคิดที่ว่าตนเหนือกว่าทั้งสภาพจิตใจและผลงานบนสกอร์บอร์ด ก็ทำให้บราซิลอยากได้ประตูเพิ่มอีกสักลูกเพื่อการันตีการปิดเกม นั่นหมายถึงความคิดที่ว่าตนเองเหนือกว่า ซึ่งจุดนี้เองโครเอเชียก็ใช้เวลาไม่กี่อึดใจ สวนตุ่มเดียวทำเอาทัพแซมบ้าหงายเงือบไปตามๆกันครับ ณ ตอนนั้นแม้แต่เนย์มาร์ก็ยังแสดงออกด้วยสีหน้าเหมือนโลกทั้งใบถล่มมาเลยทีเดียว และแน่นอนว่าเมื่อมันถึงการดวลจุดโทษ ศักดิ์ศรีและดีกรีในการเป็นทีมที่เหนือกว่าของบราซิลก็แทบจะไม่เหลือ สุดท้ายทัพแซมบ้าทีมชาติบราซิลก็โดนทัพตราหมากรุกทีมชาติโครเอเชียสอยไปอีกราย ซึ่งสลัสโกดาลิชได้กล่าวเน้นย้ำถึงจุดนี้ไว้ว่าความหวาดหวั่นและความกลัวของคู่ต่อสู้ สะท้อนออกมาด้วยการเซฟของโดมินิก ลิวาโควิช ซึ่งลิวาโควิชนี้เองครับคือตัวแปรที่สำคัญที่สุดสำหรับการทำสถิติจุดโทษของโครเอเชียเลยก็ว่าได้ ผมคิดไม่ผิดเลยว่าลิวาโควิชคือตัวตายตัวแทนของดานิเยลซูบาซิสได้อย่างหมดจดจริงๆ คำกล่าวนี้หมายความว่าผู้รักษาประตูของโครเอเชียมีความโดดเด่นเรื่องการเซฟจุดโทษ มีการรับไม้ต่อกันมาได้อย่างไม่ขาดตอน จากในฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด ที่ตำแหน่งตัวจริงเป็นของดานิเยลซูบาซิส ผู้รักษาประตูจอมเก่าที่เซฟจุดโทษพลวันให้โครเอเชียผ่านทั้งเดนมาร์กในรอบ สิบหก ทีม และรัสเซียในรอบ แปด ทีมได้สำเร็จ โดยฝากสถิติเซฟ สาม จุดโทษไว้ในการพบกับพลพรรคโคนมทีมชาติเดนมาร์ก สิบ ปีต่อมาโดมินิก ลิวาโควิช ตำนานผู้รักษาประตูของดินาโมซาเกร็บ ก็ได้ทำเช่นเดียวกันเหมือนฉายหนังม้วนเดิมเป๊ะด้วยการเซฟ สาม จุดโทษในเกมกับญี่ปุ่นในรอบ สิบหก ทีม และเซฟอีก หนึ่ง จุดโทษ ปราบบราซิลในรอบ แปด ทีม ซึ่งน่าจับตามองต่อไปว่า หากโครเอเชียเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จ ก็จะเป็นการเดินตามรอยที่ซูบาซิสได้สร้างผลงานเอาไว้ก่อนหน้านี้อย่างไม่ผิดเพี้ยน ซึ่งเมื่อพิจารณาในรายละเอียดแล้วจะพบว่าสองนายทวารทีมชาตินี้มีบางอย่างที่คล้ายคลึงกันอย่างไม่น่าเชื่อครับ ส่วนตัวซูบาซิสเองแม้เจ้าตัวจะเป็นนายทวารดาวรุ่งมือฉมังที่แจ้งเกิดกับสโมสรไฮดุกสปริตและไปโด่งดังต่อกับโมนาโก แต่ในระดับทีมชาตินั้นเขาตกอยู่ภายใต้ร่มเงาของสตีฟ เพนทิโกซาที่เป็นรุ่นพี่ในสโมสรอยู่หลายปี กว่าจะได้รับโอกาสเป็นมือหนึ่งก็ปาเข้าไปในทัวร์นาเมนต์ยูโร สองพันสิบหก ซึ่งอยู่ในวัย สามสิบสอง ปีแล้ว ลิวาโควิชก็เช่นเดียวกัน เขาอยู่ภายใต้ร่มเงาของซูบาซิสในระดับทีมชาติมาตั้งแต่เขาแจ้งเกิดกับ เอ็น เค ซาเกร็บและดินาโมซาเกร็บ เพียงแต่เขารอไม่นานขนาดนั้น เพราะหลังจากซูบาซิสประกาศเลิกเล่นทีมชาติไป เขาก็กลายเป็นหมายเลขหนึ่งทันทีซึ่งการนั่งเป็นตัวสำรองอยู่ข้างสนามสำหรับตำแหน่งผู้รักษาประตูนั้นไม่เหมือนตำแหน่งอื่นๆ เพราะตำแหน่งนี้คือ The Only ที่ลงสนามได้ครั้งละหนึ่งคน ดังนั้นแล้วสิ่งที่ทำได้มีเพียงแค่การสรรหาความสามารถพิเศษเพิ่มเติม เพื่อให้ตัวเองโดดเด่นขึ้นมาเทียบเท่า ซึ่งความพิเศษนี้ก็หนีไม่พ้นการเซฟจุดโทษ เพราะความสามารถนี้เป็นหนทางเดียวที่จะทำให้ตนได้ลงสนาม และหากเล่นได้ดีมากพอ แม้เพื่อนร่วมทีมจะยิงพลาด ยิงห่วยยังไง ก็จะสามารถพลิกเกมหรืออาจจะช่วยเซฟประตูพลิกกลับมาชนะเสมือนเป็นฮีโร่ไกลๆได้เลยทีเดียวเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วโครเอเชียจึงถือว่าประมาทไม่ได้พวกเขาเล่นเหมือนจะไม่มีอะไรแต่จริงๆแล้วมีอะไรมากมายที่ใช้เพียงสายตาอาจจะมองไม่เห็นสมดังที่ดาลิชได้กล่าวประกาศกล้าวออกตัวแรงไว้ว่าอย่าดูถูกกูพวกเราชาวโครแอตแม้จะเป็นชาติเล็กๆแต่ก็หาญกล้าและมีศรัทธาเต็มเปี่ยมไม่แน่ว่าโครเอเชียในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง นี้อาจจะรังสรรค์ผลงานสุดเหลือเชื่อโดยการเข้ารอบชิงชนะเลิศอีกครั้งก็เป็นไปได้ครับ